นี่เจ๋งไม่เจ๋งคิดดูดิป้าข้างบ้านบอกให้สั่งมาให้ด้วยเนี่ยมาดูกันมาดูกัน ป้าข้างบ้านยังสนใจเลย ไม่คิดว่าป้าข้างบ้านผมเนี่ยจะสนใจของที่ผมรีวิวด้วยนี่มาเปิดดูพร้อมกันเลยครับผมไป นี่แกบอกว่าสั่งมาให้ป้าสองอันเลยนะป้าชอบชอบชอบมากด้วย มาดูกันนะผม โอ้โหห่อมาดีมากเลยจะเป็นแก้วปั่นชงอัตโนมัตินั่นแหละนะครับแบบที่ลงคลิปไปคลิปที่แล้ว ก็อย่างที่บอกครับพอดีป้าข้างบ้านแกมาเห็นไงแกก็เลยสนใจเลยฝากสั่งด้วยนะมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะตรงปกไม่ตรงปกก็เห็นกันในคลิปนี้เลยดูไปด้วยกันเลย เอาออกมานี่ แล้วก็อีกใบหนึ่งครับผมโอ้แกฝากสั่งก็สองใบแสดงว่าชอบมากเลยอยากเก็บกล่องไว้แกก่อนนะมาดูเอาถุงออกครับนี่เก็บถุงไว้แกนะครับ เกิดแกจะไปฝากญาติอีกนะ นี่ อ๋อสวยงามครับผม ตรงปกเป๊ะๆเลย แก้วปั่นชงอัตโนมัติร้านนี้เขามีถ่านแถมให้ด้วยนะเป็นถ่าน 3A นะครับผม2ก้อน ก็จะเปิดใส่จากด้านล่างนี้ครับเปิดยางมานี่ครับผม ใส่ถ่าน 3A ด้านล่างนี้แล้วก็ปิดยางกันน้ำไว้ครับผมนี่อันนี้ก็เหมือนกันครับมีถ่านแถมมาให้นี่นะ โอเคนะมีถ่านแถมให้พร้อมใช้งานเลย ก็จะไม่พูดรายละเอียดมากครับเพราะว่าคลิปที่แล้วรีวิวไปค่อนข้างที่จะครบถ้วนแล้วนะครับคลิปที่แล้วเอามาทดลองใช้งานชงกาแฟครับชงแบบชงร้อนร้อนเย็นได้หมดเลย มีลงคลิปไว้หน้าช่องแล้วครับทั้งผสมแบบเครื่องดื่มเย็นนะครับแล้วก็ชงกาแฟร้อนนะครับน้ำร้อนๆเดือดๆก็ได้ปกติเลยครับผมสวยงามนะครับเนี่ย 400 มิลลิลิตรนะครับผมหรือเทียบเป็น 14 ออนซ์เลยนะครับเอาไว้ปั่นเครื่องดื่มปั่นเวย์โปรตีนอะไรอย่างนี้นะในส่วนของพวกนี้ก็จะเป็นสแตนเลสนะครับผม ที่หุ้มอยู่ด้านนอกนี่เป็นสแตนเลสสวยงามเลยนะนี่จับยกดื่ม <laughs> มาเดี๋ยวขออนุญาตลองเช็คของให้กับป้าเขาหน่อยครับผมผมมีถ่านอยู่แล้วนะผมจะไม่ใช้ถ่านที่เขาแถมมานะครับเอาไว้ให้ป้าเขานะเพราะเป็นของใหม่ของเขาผมจะเอาถ่านของผมใส่เองนะ แค่เช็คให้ป้าดูเฉยว่ามันใช้ได้หรือเปล่านั่นเองนะครับผม อ่ะยังไม่ปิดยางนะผมยังไม่ปิดยางนะ นี่ครับผมนี่เห็นอย่างเงี้ยปั่นแรงเขาบอกก่อนนะโอเคใช้ได้ครับผมแล้วก็กดหยุดตรงนี้ตอนนี้ก็ยางออก ใส่ถ่านเข้าไปเช็คดูครับผมของใช้ได้ไม่ได้มีปัญหาไม่มีปัญหาอะไรจะได้เห็นกันยางอยู่นี่กดปุ่มเช็คดู นี่หมุนปกตินะครับ นี่ นะ ปิดไว้นี่โอเคครับทดสอบแล้วใช้งานได้ปกติครับผม ปิดไว้ป้าเขา นี่คิดว่าคุ้มอ่ะสวยงามแล้วก็เก๋เท่ดีด้วยแค่หลักร้อยนิดๆเท่านั้นเองเดี๋ยวเอาไปใส่กล่องเก็บไว้ให้ป้าเขาก่อนนะเดี๋ยวเขามาเอา